ส่วนข่าวนี้นะก็เป็นอุทาหรณ์สาวๆเนี่ยชิน
ครับ
นะเวลาเจอชายหนุ่มหน้าตาดีพูดจาปากหวานเนี่ย
อืม ครับ
นะอย่านึกว่าโอ้โหงานนี้เนี่ยถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งแล้ว
อา
เออที่ไหนได้ฮะ
ครับ
อาจจะเหมือนตกนรกทั้งเป็นก็ได้
ไม่ใช่ลอตเตอรี่แล้วนะ
คือมันเป็นเรื่องของ
ครับ
เนี่ยพฤติกรรมของผู้ชายเนี่ย
อืม
คือแรกๆก็ดีผ่านไปสักพักหนึ่งเนี่ยออกลาย
คือบางทีนิสัยใจคออาจจะไม่ได้บ่งบอกมาทางหน้าตาก็ได้
เออ เนี่ยแล้วสาวคนนี้บอกว่าเนี่ยแค่คืนแรกที่เจอกันนะ
อา ครับ
มันตามมาถึงห้องเลยไปเจอที่ผับ
อา
แล้วผู้ชายคนนี้ตามมาถึงห้องมาขอนอนที่ห้องด้วย
ครับ โอ้โฮ
แล้วก็ได้เสียกันคืนนั้นเลย
อืม
เออนี่นะฮะ
ครับ
จากนั้นก็ยาวเลยสองเดือนฮะที่ผ่านมาแค่สองเดือนเองนะคบกันนะ
ครับ อืม
โดนสารพัดเลยเนี่ยนะฮะ
เป็นกระสอบทรายเลยเหรอครับ?
ใช่เขาบอกว่าพฤติกรรมเนี่ยซาดิสนะฮะ
เออ ครับ
โดยเหตุการณ์เนี่ยที่อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีน้องออมสินนะสาววัย
ครับ
ยี่สิบหก ปีเนี่ยเป็นอดีตแดนเซอร์วงหมอลำซิ่งร้องเรียนบอกว่าแฟนหนุ่มที่คบกันได้ประมาณสองเดือนนะฮะแจกทั้งหมัดทั้งศอกทั้งเข่าทั้งเท้าเนี่ยแม่ไม้มวยไทยใส่เธอเนี่ยนะฮะจนบอบช้ำระกำทรวงบางวันเอามีดมากรีดทั่วร่างบางวันเอาไฟแช็กมาลนตามแขนตามขาตามตัว
โอ้โฮ ครับ
เธอทนไม่ไหวเคยหนีตายกระโดดจากตึกชั้นสองขาเกือบหักกลับถูกแฟนหนุ่มซาดิสลากไปขืนใจต่อทั้งๆที่เพิ่งจะคบกันได้ไม่นานนี่นี่นี่นะฮะ
อื้อฮือ นายเอ็กซ์ ใช่ไหมครับผู้ก่อเหตุ
เออเนี่ยน้องออมสินเนี่ยเล่าให้ฟังนะพร้อมกับชี้ให้ดูบาดแผลตามร่างกายนะฮะน้องบอกว่าเนี่ยโดนทำร้ายครั้งล่าสุดคือวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมที่ผ่านมาถึงขั้นที่ว่าเนี่ยเล็บนิ้วเท้าเล็บนิ้วเท้าเนี่ยหลุดออกทั้งสองข้างเพราะว่าโดนลากและมีรอยฟกช้ำตามแขนตามขานะฮะตามตัวนี่ก็มีร่องรอยถูกไฟแช็กลนผิวหนังเนี่ยมันลอกออกมาหลายจุดมีรอยมีดกรีดมีรอยหยิกโอ้โห
ครับ
นี่มันสารพัดนะเนี่ย
อืม
เหมือนที่ระบายอารมณ์ฮะ
ครับ
เออมีรอยหยิกมีเอาหัวไปกระแทกนะฮะแล้วก็ตอนที่เธอบอกว่าเนี่ยมันขืนใจเนี่ยมันก็แบบซาดิสนะฮะคือถ้าเกิดไม่ยอมเนี่ยมันก็จะมีการเนี่ยกัดแล้วก็บีบคอจิกหัวสารพัดตอนนี้ก็ไปแจ้งความแล้วไม่อยากให้ผู้หญิงคนอื่นเนี่ยตกเป็นเหยื่ออีกนะครับนี่นะฮะเพราะว่าเท่าที่ทราบเนี่ยไอ้ผู้ชายคนนี้เนี่ยคบกับผู้หญิงมาเป็นสิบสิบคนเนี่ยก็น่าจะทำแบบเดียวกันนี่แหละนะครับ
ครับ โอ้โฮ ครับ
น้องออมสินได้เล่าให้ฟังบอกว่าหนุ่มคนนี้ชื่อจริงชื่อวโรดม
อืม
ชื่อเล่นชื่อเอ็กซ์อายุ ยี่สิบสาม ปีอยู่ที่อำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานีรู้จักผ่าน เฟซบุ๊ก เมื่อสองเดือนที่แล้วเขาเข้ามาทักพูดคุยเป็นคนหน้าตาดีพูดหวานเอาใจเก่งอ่า
อืม
วันแรกที่เจอกันก็พากันชวนไปเที่ยวผับ
ครับ
นะจากนั้นเอ็กซ์ได้ขอมานอนที่ห้องของน้องออมสิน
ครับ
และขืนใจคาห้องเลย
โอ้โฮ
จากนั้นเอ็กซ์ขออยู่ต่ออีกห้าวันเขาบอกว่าเนี่ย ทีแรกนะห้าวันแรกเนี่ยเป็นคนดีแต่หลังๆเนี่ยออกลายแล้วฮะ
ครับ โอ้โหหมดโปรแค่ห้าวันเองนะ
ใช่
โอ้โห
เออแจกโปรให้ห้าวันเนี่ยคนดี
ครับ
สุภาพบุรุษที่สุดในโลกเนี่ยนะ
อืม
ตอนหลังเนี่ยโอ้โหยิ่งกว่าปีศาจ
ครับ
อ่ะเดี๋ยวลองฟังน้องออมสินหน่อย
ก็แบบ บีบคอแหน่ก็ดึงผมแหน่
ซาดิส
แม่นค่ะแล้วก็แบบ เฮ็ดแบบแห้งๆจนแบบลางเทื่อเราก็ทนบ่ได้เราก็ คนมันบ่ไหวแหมคนอันตรายมากเลยค่ะอันตรายสำหรับผู้หญิงไม่รู้เขาเวลาเขาคุยกับใครเหมือนเขาเขาน่าจะมีอะไรกับผู้หญิงทุกคนนะ เพราะว่า ตอนที่ทะเลาะกับหนูวันที่หนูโดดตึกนะแล้วแบบ หนูก็หนีกลับมาบ้านกลับมาบ้านแล้วแบบ เขากลับมาพยายามง้อมาพยายามหยัง เวลาที่หนูกลับบ้านที่เขาง้อหนูอยู่นะเขาไปนอนกับผู้หญิงสองคนแต่มื้อนั้นเขาก็บอกหนูว่า ถ้าถ้าเขาฆ่าหนูตาย ถ้ามันถ้าเขาติดคุกก็แค่บ่กี่ปีเขาก็หนีได้พอเบิดเบิดคดีความเขาก็กลับมาเขาเขาบอกว่าเขาจะเอาปืนยิงหนูตายอยู่ในป่าก็เอาไปบำบัดจิตก็ได้หนูคิดว่าเขาอาจจะเป็นโรคจิต
มันมันต้องติดคุกล่ะ เพราะว่ามันมีคดีลักทรัพย์นำ
เพราะว่าแต่ก่อนน่ะตีหนูแล้วพอตีหนูอิหยังเสร็จตีเสร็จแล้วก็มาคุมมีเพศสัมพันธ์กับหนูไม่รู้เขาเวลาเขาคุยกับใครเหมือนเขาเ
นี่นะฮะ
ครับ
ขาน่าจะมีอะไรกับผู้หญิง
เออ น้อง
โอ้โหหนัก
ทุกคน
ออมสินทนไม่ไหวแล้วตอนนี้ขอเลิกแล้วเนี่ย
ครับ
เออ
คือจุดเริ่มต้นตอนแรกที่บอกว่าโดนซ้อมครั้งแรกเนี่ยเพราะว่าน้องออมสินก็ไปจับได้ว่าเจ้าเอ็กซ์เนี่ยไม่ได้คุยกับเธอคนเดียว
ครับ
คุยกับสาวอื่นด้วยก็ทำให้เอ็กซ์เนี่ยขึ้นเลยฮะแล้วก็ซ้อมต่อเนื่องกันเลย
อ๋อ นี่นะฮะ
ครับ
อันนี้มันแบบดูทรงแล้วเป็นผู้ชายแบดบอยแต่ไม่ใช่แบดบอยธรรมดา
อืม ยังไงฮะ
มันซาดิสด้วย
เออ
นะฮะตอนนี้ขอเลิกกับ
ครับ
X แต่ X ก็ยังตาม
ครับ
แน่ดูสิฮะยังตามอยู่เธอไปแจ้งความแล้วนะ
อืม
เอออยากจะให้ตำรวจเนี่ยดำเนินคดีกับนาย X ให้ถึงที่สุดนะเพราะสิ่งที่เธอโดนเนี่ยเหมือนกับว่าอีกฝ่ายนึงเนี่ยจะพยายามฆ่าเธอเลย
ครับ
คบกันสองเดือนนะ ยิ่งกว่าอยู่ในนรกอีกคือมันไม่ใช่คนแล้วเนี่ยเออน้องออมสินบอกนะฮะไม่รู้มันเสพยาด้วยหรือเปล่า
ครับ
เนี่ยโดยเฉพาะตอนมีเพศสัมพันธ์นี่มันซาดิสมาก
อืม
ส่วนแม่ของน้องออมสินว่าไง
ตกใจมากที่ลูกสาวเจอแฟนหนุ่มทำร้ายแบบนี้ตอนแรกเนี่ยลูกสาวไม่ยอมบอกแม่กลัวแม่เป็นห่วง
ไม่รู้เขา เวลาเขาคุยกับใครเหมือนเขาเขาน่าจะมีอะไรกับผู้หญิงทุกคน
ครับ
แต่สังเกตเห็นว่าตามร่างกายของน้องออมสินมันมีรอยฟกช้ำนะ
เพราะว่า ตอนที่ทะเลาะกับหนูวันที่หนูโดดตึกน่ะแล้วแบบ
สอบถามจึงได้ความว่าถูกเจ้าเอ็กซ์เนี่ยแหละฮะทำร้ายร่างกายอาการแบบนี้นะฮะ
หนูก็หนีกลับมาบ้านกลับมาบ้านแล้วแบบ เขากลับมาพยายามง้อมาพยายามหยัง
ปางตาย ก็เลยมาหาหมอดีกว่าแล้วก็พาไปแจ้งความจนตอนนี้เนี่ยคุณแม่เขาบอกนะฮะว่าจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดเพราะว่าพยายามจะฆ่าลูกสาวของเธอเนี่ยแหละฮะ
เวลาที่หนูกลับบ้านที่
อืม ก็ไม่รู้จะพูดยังไงมันไม่เคยเจอ อืม ก็เลยอยากให้ทางหน่วยงานทุกอย่างก็ช่วยลูกสาวให้มันพ้นจากภัยสังคมจากมนุษย์ที่มัน เฮ็ดให้ผู้หญิงเป็นสภาพแบบนี้อะค่ะ ก็เพิ่งก็บ่บอกว่าคบ แล้วเขาก็บ่บอกกระทั่งปัจจุบันบ่บอก เพิ่งบอกเมื่อ มื้อก่อนที่ว่ามารับหนูแหน่บ่ไหวแล้ว สงสารบ่รู้จักสิช่วยจั่งใดก็เลยบอกว่า ถ้ามันเป็นกรรมเป็นเวรอิหยังจั่งมาพ้อแบบนี้ ก็พยายามอันนั้นนี่อยู่ก็คือจั่งมาพ้อ เราก็นำ ก็บอกอยู่แล้วก็พยายามเตือนคบคน คบเขาแค่บ่ถึงสองเดือนน่ะ แม่นบ่ล่ะ แล้วแถมก็บ่บอกแม่ว่า เออ คบบักนั้นบักนี้เด้อ
นอกจากนี้คุณผู้ชมใน X เนี่ยไม่ได้มีเฉพาะน้องออมสิน
ครับ
มีผู้หญิงอีกคนหนึ่งชื่อว่าน้องนาเดีย
อืม
อายุ ยี่สิบสาม ปีเป็นแฟนสาวของนาย X ได้เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวทางโทรศัพท์บอกว่ารู้จักกับนาย X ผ่านทางโซเชียลหลังจากที่คบหากันนาเดียก็เป็นอีกคนหนึ่งที่โดนนาย X เนี่ยทำร้ายร่างกายทุบตีเอาเท้าเหยียบหน้าตอนนี้นาเดียบอกไม่อยากจะยุ่งเกี่ยวกับนาย
ครับ
X แต่เขาก็พยายามยังจะมาตามง้อขอคืนดีบอกไว้เลยคนประเภทนี้เธอไม่เอาทางใครทางมันไปเลย
อืมนะฮะ
<laughs> นี่นะตัดขาดแล้วนะ X
ครับ
อ่านี่นี่นี่ตอนนี้อ่ะอยู่ที่ตำรวจแล้วล่ะ
ครับ ครับ
ว่าจะติดตามตัวนาย X เนี่ยมาดำเนินคดีนะฮะ
ครับ
จะได้ไม่ต้องปล่อยให้เที่ยวไปจีบสาว
เออ
แล้วก็เป็นภัยสังคม
ครับ
อ่าพอทีแรกๆก็ใช้ความหน้าตาดี
ครับ
คารมดีเนี่ย
เออ
ล่อลวงไง
ออปชันพร้อม
ออปชั่นพร้อมเสิร์ฟ
ครับ
ตอนหลังนี่เสิร์ฟเท้าเสิร์ฟหมัดเสิร์ฟแข้ง
เออ
แล้วก็เสิร์ฟความซาดิสให้โอ้โหเนี่ยฮะ
โอ้โฮเนี่ย แล้วเห็นบอกว่าเนี่ย เจ้าเอ็กซ์เนี่ยนะ นกรู้ด้วยนะ
อ่า
คือตำรวจเนี่ยไปตามตัวที่บ้านแล้วเห็นบอกว่าอยู่แถวอำเภอเพ็ญ
ครับ
แต่ไปทีไรก็ไม่เจอตัว
อ่า
คือเอ็กซ์หลบทันทีฮะ
อ่า แม่
เออ ฝากหน่อย
ก็ไม่เกินมือตำรวจหรอกถ้าเอาเขาจริงอ่ะนะจับได้อยู่แล้วเนี่ยหน้าตาก็รู้อยู่หน้าตาเป็นไง
ครับ เออ ครับ
ใช่ไหม
อืม
เออโอ้โหเนี่ยฮะ
ครับ
อ่ะก็เป็นอุทาหรณ์
อืม
ว่าอย่าดูแค่เปลือกนอก
อืม
ต้องดูให้มันลึกๆคบหาให้มันแบบศึกษา
ครับ อืม
นิสัยใจคอให้ดีๆ
ครับ อืม
ไปดูตามวัดอ่ะ
<chuckles>
ไม่ไม่ใช่หมายถึง
แต่ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
ไม่ใช่หมายถึงท่านเจ้าคุณนะ
ไม่ใช่
ที่ไปบอกว่าไปวัดเนี่ยเวลาเราไปทำบุญไงอาจจะไปเจอผู้ชายแบบชอบทำบุญด้วยกัน
คนมีศีลสูงจะเข้าวัด
เออประมาณแบบเนื้อเนื้อหน้าบุญเนื้อหน้าบุญ
อ่ะ ผมนึกถึงผู้ชายคนหนึ่งผมไม่พูดดีกว่า
เออ ถ้าไปผับนี่จะไปเจออีกแบบหนึ่งแต่ไม่ใช่ว่าไปวัดไปเจอแบบพระเหลืองอะไรอย่างงี้ไม่เอานะ
ฮะ อ่า ไฮโซฮอตก็เข้าวัด
ไฮโซฮอต
ไฮโซฮอตก็เข้าวัด
โอ้โอ้เหรออ่ะ
ครับ
ดูดีๆกันไม่รู้อะ
ครับ
บางทีก็ไม่ไม่อยากจะแนะนำเรื่องพวกนี้นะฮะเขาเชี่ยวชาญกว่าเราอีก
ครับ เออ